ดีนะคะ กลับมาพบกับช่องพลายเบนของเราอีกแล้วนะคะเนาะวันนี้นะคะ อ่าวันนี้นะคะก็พ่อควานกับคุณตามอาบน้ำให้น้องกระถินนะคะ เนื่องจากน้องกระถินเล่นโคลนนะคะเนาะเมื่อกี้เล่นโคลนหนักเลยนะคะ พ่อควานของเราคุณตากับพ่อควานอาบน้ำให้น้องนะคะ อ่า กินน้ำนะคะ นอนให้คุณตาอาบน้ำให้เลยนะคะ อ่ะมาดูพลายเบนของเรานะคะ อันนี้อ่ะเล่นฝุ่นนะคะ ไม่มีติดโคลนนะคะเนาะไม่มีติดโคลนนะคะ แต่น้องสาวของเรานี่ติดโคลนเยอะเลยนะคะ ติดโคลนเยอะแยะมากเลยนะคะ ต้องอาบน้ำให้เป็นพิเศษเลยนะคะ อ่ะอากระถินอ่าไหนอ่ะน้องอย่ามานี่ลูก อ่า น้องครีม อ่า น้องครีมนะคะ อ่า ไหนเสียงลูกกระถินอ่ะอันไหนเสียงนะคะอ่าน้องครีมเอาผลไม้ไปให้กระถินหน่อยลูกแล้ว อ่า น้องครีมให้ผลไม้กระถิน อ่า อ่า นี่นะคะ เนื่องจากน้องเล่นเล่นโคลนนะคะ เมื่อกี้นะคะเนาะ พอควานอาบน้ำให้แล้วก็เล่นโคลนหนักมากเลยนะคะ แล้วก็สกปรกมากเลยนะคะ อ่า ต้องมาช่วยกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ ทั้งคุณตาแล้วก็น้องครีมนะคะ แล้วก็พ่อควานแม่ควานนะคะ ต้องมาถูให้อ่าน้องสาวของเรานะคะ น้องกระถินนะคะเนาะ ต้องมาถูให้นะคะ อ่า มาดูพี่รถถังนะคะ พี่รถถังนะคะ พี่รถถังของเราไม่เล่นโคลนนะคะ พี่รถถังไม่เล่นโคลนนะคะ อ่า กินน้ำนะคะ อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะอ่ะพ่นน้ำได้นะคะ ในสายยางก็พ่นน้ำได้นะคะ รถถังนะคะ อ่ะเก่งมากลูก อ่ะเดี๋ยวก่อนกระถินไม่ต้องรีบนะลูกนะ อ่ากระถินจะรีบไปไหนนะคะ อ่ะคุณตายังอาบน้ำให้ไม่เสร็จเลยนะลูกนะ
นอนลงนอนลงมา
อ่ากระถินนอนลงก่อนลูกแล้ว ติดโคลนเยอะแยะมากเลยนะคะ ติดโคลนเยอะแยะมากต้องทำความสะอาดกันนานนะคะเนาะอ่านอนลงลูกกระถินนอนลงอ่า นอนลงนะคะ อ่า อ่านอนลงนะคะอ่ะเก่งมากลูกอ่ะกระถินนอนลงนะคะอ่ะคุณตาทำความสะอาดนะคะ นานเลยนะคะ นานเลยนะคะ อ่า ดีมากลูก อ่าน้องครีมเอาผลไม้มาให้กระถินหน่อยเร็วลูกเร็ว อ่า เราต้องรอนะคะเนาะให้ผลไม้ทานด้วยนะคะ เอาอ้อยนะลูกนะ เอาอ้อย อ่า อ๋อ เก่งมาก อ่ะ อ่ะพี่ครีม อ่ะพี่ครีมให้ของขวัญนนะคะ น้องสาวของเราเล่นโคลนหนักนะคะ นี่ต้องอาบน้ำกันนานเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ อ่าอาบน้ำนานเลยนะคะเนาะ อ่า พี่รถถังของเรานี้นะคะ พี่รถถังของเรานะคะ ไม่นะคะ พี่รถถังไม่เล่นโคลนนะคะ พี่รถถังไม่เล่นโคลนนะคะ อ่า ก็ขอฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะเนาะ สำหรับแม่แม่ เอฟ ซี ที่ท่านได้ติดตามนะคะ ก็ขอให้ท่านติดตามเราต่อๆไปนะคะเนาะ ค่ะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเรานะคะเนาะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในคลิปหน้านะคะ เราจะพา อ่า ทุกๆท่านนะคะ ไปเกาะติดสถานการณ์ที่ไหนนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านไปนะคะ อ่าฝากแม่ เอฟ ซี ช่วยติดตามกันด้วยนะคะเนาะอ่าสะอาดหรือยังคะ เดี๋ยวเราคงต้องจบคลิปกันวันนี้เพียงเท่านี้นะคะเนาะ อ่ากฐินสวัสดีหน่อยเร็วลูกแล้วจบคลิปแล้วอ่ะอ่าสวัสดีนะโอ้ เก่งมากดังๆอ่าดีมากเลยลูกอ่ะชูงวงด้วยลูกอ่าเก่งมากเลยนะคะ ค่ะคงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ